ปั้นคุณให้เป็นแบรนด์หมายความว่าอย่างไร มีหลายคนนะคะสงสัยนะคะว่าการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ การทำตัวเองให้เป็นแบรนด์เนี่ยมันหมายถึงอะไรมันคืออะไร บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์เนี่ยมันช่างห่างไกลจากตัวเราเสียเหลือเกิน ฉันคงไม่เหมาะกับการเป็นแบรนด์หรอก และคำว่าแบรนด์มันดูไฮโซ มันดูหรูหราหมาเห่าซะเหลือเกิน ฉันจะเป็นแบรนด์ได้หรอ คุณรู้ไหมคะ การที่คุณคิดแบบนี้เท่ากับคุณได้ตัดสินตัวเองไปเรียบร้อยแล้วว่าฉันคงไม่มีปัญญาที่จะปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ได้หรอก วันนี้ครูดานิจะมาบอกถึงความหมายที่แท้จริงของการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ การที่คุณปั้น ตัวเอง คุณสร้างตัวเอง คุณทำตัวเองให้เป็นแบรนด์เนี่ย มันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดในยุคนี้แล้วนะคะ คุณสามารถปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ได้แบบคุณไม่ต้องไปง้อทีวี ไม่ต้องไปง้อเอเจนซี่ใดๆเลย แต่ก่อนที่คุณจะปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ได้ คุณจะต้องถามและตอบตัวเองให้ได้ก่อนค่ะว่า คุณอยากจะเป็นแบรนด์จริงๆไหม เพราะการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์มันจะต้องอาศัยความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจังอย่างเต็มที่ คุณจึงจะสามารถทำสำเร็จได้ค่ะ ความหมายที่แท้จริงของการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ก็หมายความว่าคุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นที่หนึ่งในวงการของคุณเท่านั้นค่ะ คุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นที่หนึ่งในตลาดของคุณในน่านน้ำของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องไปสนใจเลยว่าใครจะเป็นที่หนึ่งมาก่อน แต่ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งในแบบของฉันในน่านน้ำของฉันในตลาดของฉัน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครูดานี้เนี่ยสอนทำสบู่ ครูดานี้ก็ปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ ให้เป็นที่หนึ่งในวงการสบู่ ในน่านน้ำของครูดานี้ในตลาดของครูดานี้ ครูดานี้เนี่ยสอนทำสบู่สูตรสร้างอาชีพ ครูดานี้ไม่ได้สอนสูตรพื้นฐานนะคะ สอนสูตรสร้างอาชีพที่คุณสามารถเอาสูตรที่ครูดานี้สอนเนี่ยไปทำขายเป็นอาชีพได้เลย นี่คือวิธีการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ของครูดานี้ ดังนั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในอาชีพไหน คุณก็สามารถสร้างตัวเองให้เป็นแบรนด์ได้ คุณก็สามารถปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ได้ เพราะการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ก็คือคุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นที่หนึ่งในวงการเท่านั้น ทำตัวเองให้เป็นที่หนึ่งในน่านน้ำของคุณในตลาดของคุณในแบบของคุณเท่านั้น ในชนิดที่ว่าไม่มีใครสามารถเลียนแบบคุณได้ นี่คือวิธีการปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์ อย่าลืมนะคะ คุณขาดอีกแค่ปั้นตัวเองให้เป็นแบรนด์เท่านั้น คุณก็รวยแล้วค่ะ